คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์เมื่อทักษิณจัดรัฐบาลข้ามช็อต ในท่ามกลางสถานการณ์ข่าวลือที่สุดจะหวือหวาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2567 ก็มีปรากฏการณ์ทางการเมืองอันเป็นที่จับตาของคนทั้งหลายที่สำคัญที่สุดคือการนัดตีกอล์ฟกันระหว่างคุณทักษิณกับคุณอนุทินที่เขาใหญ่โดยมีคุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภและเจ้าพ่อพลังงานรวมอยู่ในงานด้วยข่าวลืออันสนั่นหวั่นไหวเกิดขึ้นมาโดยอันดับ2ข่าวสำคัญคือการยุบพรรคก้าวไกลและการพ้นจากตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินซึ่งเดิมกะกันว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยในเดือนกรกฎาคม 2567 แต่ในที่สุดก็เลื่อนเป็นไปวินิจฉัยเรื่องยุบพรรคก้าวไกลในวันที่ 7 สิงหาคม 2567 และวินิจฉัยเรื่องการดำรงตำแหน่งของนายกเศรษฐาในวันที่ 14 สิงหาคม 2567 จึงนับว่า 2 วันสำคัญทางการเมืองของประเทศไทยที่ใกล้จะมาถึงเต็มทีและย่อมอยู่ในความสนใจของคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะผลที่จะเกิดขึ้นโดยไม่มีใครคำนึงว่าการที่มีข่าวลือแบบนี้ออกมาล่วงหน้าเสมอๆก่อนที่เหตุการณ์ทางการเมืองจะเกิดขึ้นจริงนั้นมันสะท้อนบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกตินั่นคือพลังอำนาจของมือที่มองไม่เห็นซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ที่สามารถบงการหรือจัดการให้เกิดเหตุการณ์ที่คนทั้งหลายทำไม่ได้มีหนำซ้ำยังปล่อยข่าวให้ได้ทราบล่วงหน้ากันเสียอีกก็คอยติดตามผลของการยุบพรรคก้าวไกลและการพ้นตำแหน่งของนายกเศรษฐาทวีสินในเดือนสิงหาคม 2567 ว่าเป็นดังที่ลือกันสนั่นหวั่นไหวหรือไม่ดังนั้นเมื่อมีข่าวลือก็ย่อมมีคนคิดอ่านทางการเมืองโดยเฉพาะจังหวะก้าวทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าข่าวลือจะเป็นจริงที่สำคัญก็คือพรรคก้าวไกลจะจัดตั้งพรรคใหม่หรือไม่อย่างไรและสมาชิกพรรคก้าวไกลจะไปอยู่ไหนกันบ้างซึ่งก็เชื่อกันว่ามีการเตรียมการไว้พร้อมพรั่งแล้ว ทันทีที่มีการยุบพรรคก็จะมีการประกาศท่าทีเรื่องนี้ในส่วนการสอยท่านนายกเศรษฐานั้นถ้าเกิดขึ้นจริงจะทำให้รัฐบาลเศรษฐาหนึ่งสิ้นสุดลงคือคณะรัฐมนตรีย่อมพ้นจากตำแหน่งตามไปทั้งคณะและต้องเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่โดยสวชุดใหม่ไม่มีสิทธิ์เลือกโหวตลงคะแนนดังนั้นจึงมีแต่พรรคการเมืองซึ่งผลการเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นประชาชนมอบฉันทามติให้กับพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลก่อนด้วยคะแนนเสียง 151 เสียงมากที่สุดแต่ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จไม้คิวจึงส่งต่อไปยังพรรคเพื่อไทยและด้วยการอุ้มชูของระบอบลุงพรรคเพื่อไทยจึงสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จดังที่เห็นกันอยู่ นั่นคือความสำเร็จในการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีความแน่ชัดว่าเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนหรือไม่สามารถแก้ไขปัญหาชาติและประชาชนหรือไม่หรือว่าแค่ตั้งๆให้จบๆกันไปเท่านั้นและเมื่อใดที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งรัฐบาลก็เป็นอันสิ้นสุดลงจึงเป็นคิวของพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับที่ 3ที่จะต้องจัดการประสานเพื่อจัดตั้งรัฐบาลขึ้นและเชื่อว่าแกนนำพรรคภูมิใจไทยก็คิดเรื่องนี้และเตรียมการเรื่องนี้มาอย่างขมักเขม้นก็ถือเป็นความชอบธรรมทางการเมืองที่พรรคภูมิใจไทยมีความชอบธรรมที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลส่วนจัดตั้งอย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งประกอบทั้งภูมิใจไทยก็มีความแข็งแกร่งกว่าแต่ก่อนมากและมีเรื่องงัดข้องัดแขนอยู่กับพรรคเพื่อไทยหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องกัญชาซึ่งก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยหักหน้าพรรคภูมิใจไทยชนิดตัดบัวไม่เหลือใย จนกระทั่งผลการเลือกตั้งสวปรากฏจึงค่อยเห็นค่าของพรรคภูมิใจไทยมากขึ้นและล่าสุดหลังจากที่ดีลเขาใหญ่แล้วนายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้สั่งการให้พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดเสนอร่างกฎหมายกัญชาตามที่ได้หาเสียงกันไว้และให้สภาเป็นองค์กรตัดสินแทนที่จะต้องให้กัญชาเป็นยาเสพติดอย่างเดียวเหมือนแต่ก่อนซึ่งถือว่าเป็นการเหยียบหน้าพรรคภูมิใจไทยหมายความว่ามีการเจรจาปองดองกันในระดับหนึ่งแล้วซึ่งอาจจะเป็นหัวข้อหนึ่งในระหว่างการตีกอล์ฟที่เขาใหญ่ซึ่งบ่งบอกความหมายของการตีกอล์ฟนั้นว่าเป็นการตีกอล์ฟการเมืองเป็นการตีกอล์ฟเรื่องจัดตั้งรัฐบาลข้ามช็อต ซึ่งเป็นอัธยาศัยของพรรคเพื่อไทยโดยแท้เพราะพรรคเพื่อไทยนั้นถือว่าเมื่อได้อำนาจรัฐมาแล้วก็ต้องรักษาอำนาจรัฐไว้ให้ถึงที่สุดถึงแม้ว่าคุณเศรษฐาทวีสินจะต้องพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่พรรคเพื่อไทยก็ยังมีนายกสำรองอยู่อีก2คนและมีเสียงมากถึง141เสียงดังนั้นจึงเดินหมากการเมืองครั้งสำคัญคือการนัดตีกอล์ฟที่เขาใหญ่ซึ่งขณะนี้ทั้งสังคมมองตรงกันแล้วว่าเป็นการตีกอล์ฟเพื่อจัดตั้งรัฐบาลข้ามช็อตนั่นเอง